พี่น้องคนรักปลากัดนะครับ พี่โอมาสัมภาษณ์ให้แล้วนะครับที่น้องๆอยากรู้จักคุณไก่คนไหนยังไงนี่คือความรู้นะครับยี่สิบกว่าปีในวงการปลากัดเนี่ยมันจะซึมซับเข้าไปในสายเลือดแล้วก็น้องๆนะครับ อยากมา หาได้ความรู้ดีๆมากกว่าการมาซื้อปลาเนี่ย นะครับค่าวิชาเนี่ยอย่าไปเสียดาย เรียนทางลัดนะครับ คุณรู้คุณไม่รู้แต่คุณไม่ถามโง่ไปทั้งชีวิตนะครับแต่คุณไม่รู้คุณถามคุณโง่ห้านาทีเขาก็บอกคุณนะครับ ร้านพี่ไก่อยู่ที่ไหนครับผม
อยู่ที่ซอยปากสวนจตุจักรครับเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
มีเฟซบุ๊กไหมครับ
มีเฟซบุ๊กครับ
ชื่อครับผม
ชื่อไก่ธัญวัฒน์นะครับแลนด์มาร์คเทปป้า
ไก่ธัญวัฒน์ แลนด์มาร์คเจ็ด
จะมีอยู่
แล้วช่องทางอื่นที่ติดต่ออย่างซื้อปลาส่งต่างจังหวัดนี่
ส่งได้ครับคิดคิดค่าส่งเป็นตามจริง
อ๋อ ตามจริงแล้วเราจะมาดูปลากัดได้ตรงไหน
ดูในไลน์กับใน Facebook ครับส่ง inbox เข้ามาเพราะว่าปกติเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้ถ่ายลง Facebook เลยมันจะโดนโดนบล็อกผมก่อนเนี่ย
อ๋อ อ่าใช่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 นะครับนะครับน้องๆนะครับ คุณซื้อปลากัดเนี่ยไม่ดูอยากรู้ว่าราคาแพงดูเหตุผลว่าเออมันสวยไหมแล้วคุณได้ความรู้อะไรจากเขามากให้ถามนะครับให้ถามแต่ผมไม่รู้ผมถามหมดเลยครับก็ไม่รู้อะครับให้ผมเดาสุ่มเลยมันเสียเวลาสินะครับผมจะถามนะครับผมได้เพื่อนใหม่และเพื่อนๆมังกรวงการนกกรงวงการไก่แจ้วงการปลากัดหรือว่าเพื่อนๆนะครับ
ทำไมมันครับ
คนมีน้ำใจนะครับคุณจะไม่เดินเดียวดายนะครับผมครับสวัสดีครับผม